เอาละครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับรายการ GAMEsamTV นะฮะ วันนี้เราจะมาเล่น มายคราฟซีรี่ย์เอาชีวิตรอดในปี EP ที่ 6 นะฮะจะมาสร้างบ้านของเราที่ตัดไม้เอาไว้ ผมได้ไปตัดไม้มา 8 ชุดเลย ที่สัญญาไว้ว่าจะไปสร้างบ้าน ต้องเอามา ขวานนี่จำเป็นต้องใช้เลยนะ โอเค มาสร้างบ้านเจอ มา ที่เราเคลียร์พื้นที่เอาไว้นะฮะ ก็มันไม่ต้องใช้ บล็อกด้วยกันนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เอา10เลยเนาะ1 2 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปึ๊บ ไม่ใหญ่นะฮะ 11 2 1 1 2 ไม่ทันแล้ว โอเค ตึบ แล้วก็ตึบตึบตึบแล้วก็ตึบ นี่มาก่อนตรงนี้มาก่อนตรงนี้เป็นหลักครับ ตรงนี้เลย แค่เป็นห้องเตาเผานะ บ้านเรามีหลายบ้าน บ้านเรามีหลายบ้าน นี่ ประตูก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ก็แล้วกันนะ กี่บล็อกนะ1 2 3 4 อุด2บล็อก พี่กันไม่ลงไปอ่ะพี่เอียดแล้วเดี๋ยวยายเขาเลื่อนเข้าไปในนี้ ไม่ได้ นี่แล้วขุดมาตรงนี้นะฮะ
แล้วโอ้ยอะไรของแม่เนี่ย แม่มีอะไรกับหนู
อ๋อถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะฮะ โอเค หนึ่งแล้วหนึ่ง แป๊บแป๊บ กะระยะไม่ถูก กะระยะไม่ถูก1 2 3 4 5 6 7 8 9ไม่พอ ประมาณนี้ก็แล้วกันช่างมันเถอะ โอเค 1 2 3 3 1 2 3 10 โอ้ ไม่ทัน 3 ก็เอามา จึ๊บจึ๊บ โอ เค สร้างมาอย่างนี้นะ จังมันไม่สวย คนสร้างบ้านไม่สวยอยู่แล้วแหละ จืด ตกใจ แล้วก็มาอันนี้ ครับ โอ้มันจะวางผิดเลยตั้งนานนี่มันเสียเวลานะเนี่ย แล้วก็วางบล็อกอันนี้ต่อไป ไม้ไม่น่าจะพอว่ะ น่าจะพอนะฮะ เยอะขนาดนี้ ไม่พอก็บ้าแล้ว ถ้ามีตัดต่อนี่ผมจะตัดต่อ ถ้ามีตัดต่อให้ผมจะตัดต่อนะ ผมชั่วแล้วอะ ไม่ได้เสกเลยไม่ได้เสก โอ้ ไม่ใช่ อะไรหลายอันขนาดนั้นนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ช่างมันฮะไม้ไม่ต้อง ไม่ช่างไม่ช่าง ต้องช่างเด ไม่ช่างไม่ ช่างก็บ้า บ้านตัวเองนะเนี่ยไม้ตัวเองด้วย เกลียดไม้ที่มัน วางผิดอ่ะ เกลียด เอามาดิ ก็เข้าไปในบ้าน เจริญ กูวางบล็อก64เป็นหลังคาซะ วางให้มันเสมอกัน ไม่เสมอกันเดี๋ยวมันจะไม่สวย แค่สร้างประมาณนี้มันก็ไม่สวยแล้วแหละ ผมตีเป็นคนที่สร้างบ้านไม่สวย แต่แค่ออกแบบได้นะฮะ ออกแบบได้นะฮะ โอ้โหทำไมไม้มันใช้เยอะจังเลยวะ แค่ประมาณนี้มันก็เหลือประมาณ10แล้วอะ ดูดิ ไม้โคตรเยอะอ่ะ น่าจะพอนะฮะ ผมว่าน่าจะพอ ถ้าแบบ3ชุดอะไรประมาณนี้ผมว่าไม่พอ แต่พอดีปลอดภัยไว้ก่อน ผมได้ไปตัดมาประมาณไม้2ชุดอะเนาะ แล้วก็เอามาคราฟ มันก็ได้8ชุดอะ ง่ายๆ ฟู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  ผมบอกเลย งานนี้ใช้ไม้เยอะมาก เราจะมาดูกันนะฮะว่า8ไม้ เราจะเอาไฟมาก่อน ไม่ปลอดภัยแก่ชีวิตและทรัพย์สิน พอมันมืดเดี๋ยวซอมบี้เกิด ปลอดภัยไว้ก่อนนะ พอมันมืดเดี๋ยวซอมบี้เกิด ไฟหยุดสาย อย่าบอกนะไฟหายอีกแล้วอ่ะ โอ้ เป็นอะไรกับไฟมากกว่า โอ้ยโอ้ยท็อตท็อตท็อต ท็อตไม่มีให้แลกเลย 1 2 3 เหลือแล้วใช่ไหม ไม้เหลือกี่อัน เหลือประมาณ3ชุดครึ่งนะฮะ เหลือประมาณ3ชุดครึ่ง โอเค ไฟน่าจะไม่ต้องใช้เยอะเท่าไหร่ มันใกล้จะมืดแล้วว่า ช่างมันเถอะ ทำไมมันมืดจังวะ โอเค ไปนอนก่อนไหม ไปนอนก่อนดีกว่า ไม่ปลอดภัยแก่ชีวิตและทรัพย์สิน โอเค เพชร8อันนี้ก็ หลงเหลืออยู่ใน กระป๋องของเรา นอนก่อน สลีป จะสลีป โอ้ นอนก่อน นอน นอนดิ โอเค นอนแล้ว โอเค สร้างต่อ ที่พรวนดินมา เลย ใช้เยอะแน่นอน บอกเลย ใช้เยอะแน่นอน นอน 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 นอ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 นเดี๋ยวเลย รู้สึกว่า วางไปเลยมั่วๆ นอนอนอน ถ้ามันชอบ เดี๋ยวผมจะไม่ให้ไปโดนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ให้ไปโดนแล้วนะครับ นะครับนะพี่นะ นะครับไม่อภัยผมนะครับ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดถ้าไม่เสียงรบกวนก็บอกอภัยด้วยนะครับ เสียงพัดลม เสียงคนด้วยแหละ อ๋อ นอนอน10 นาทีละคลิป จะสร้างบ้านเสร็จไหมเนี่ย น่าจะเสร็จอยู่ หนึ่ง ผมก็อยากให้มีแบบชุดมาแบบ ไม้แบบถึงชุดแบบ ประมาณ100อะไรขนาดเนี้ย อยากให้มีชุดแบบมัน ขนาดไม้นะ ดูดิ64เหลือแค่เนี้ย โอ้โหใช้เยอะไปเปล่าดูดิ ประมาณแค่นี้พอนะ น่าจะใช้2ชุดนะฮะสำหรับการวางพื้น อันนี้เป็นห้องเตาเผานะฮะไม่ได้บ้าน ห้องเตาเผา พี่เอาไอ้นี้เป็นบ้านปะ แล้วเอาไอ้นั่นเป็นห้องเตาเผา น่าจะดีนะ เหลือๆฮะไม้เหลือๆโอ้ตัดมาทำไมเยอะวะเนี่ย ไม่เป็นไร ตัดเดี๋ยวไว้ใช้ part หน้า part หน้าคงไปสร้างไอ้นี่ละมั้ง พวก ฟาร์ม แกะอะไรแบบเนี้ย จะไม่สร้างแบบนั้นละมั้ง เดี๋ยวไปค้าประตูมาก่อน โอเค ไปค้าประตูมาก่อน ว่าไปทุบประตูทิ้งโอ้ไม่เอาเราเล่น อันนั้นก็จะเป็นบ้านนะฮะบ้านที่ สุดตาทุเรศ อันนี้ก็ทุเรศกว่าบ้านนั้น เล็กมากเลย ไม่อยากดูบ้านเล็กอันนี้เป็นห้องเตาเผาด้วย เอาไปคาประตูใช่ไหม ขนาดประตูยังลืมอ่ะ คิดดูดิขนาดประตูยังลืมอ่ะ <sighs> มา แบบก็ต้องรอ แต่ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงเธอบอกว่า อ๋อดู มาเดี๋ยวเราไปขุดกล่องมาไว้ที่บ้านเราแล้วก็ไปขุดเตียงนอน นะฮะ ไป ทุบ โอ้ยทุบ พร้อมนะอุ้ยเกือบเต็ม เตียงนอนทุบ เตาเผาอยู่คนเดียวนะจ๊ะ เดี๋ยวมา ไปดูแลบ้านของพวกเราก่อน ไม่ต้องสนใจบ้านเตาเผาฮะ ถ้าสนใจบ้านใหม่ บ้านเตาเผามีอะไรดีหรือเปล่า เอ้าจะวางแยกกันทำไม อ๋อทุบ เอาไม้เก็บก่อนอันดับแรก ไม้เก็บ ไม้เก็บ เก็บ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  เข้านี่ แบบก็ต้องรอ หากเมื่อนี้จะได้ยินเสียงใครบอกว่า แป๊บหนึ่ง คลิปนี้ยาว13 นาที โอ้โห แบบเก็บของเสร็จก็ปิดคลิปละ แล้วจะเก็บไอ้เตียงนอนกับกล่องคราฟทำไมวะ ไม่เป็นไรฮะ อินดี้ โอเค ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปภายภาพที่7ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิป ไปแล้วฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย